สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวชมวัดลาดสิงห์อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าวัดเรามาทางจากดอน อันนี้อนุสาวรีย์สามพี่น้องนะครับ ก็มีพระสมเด็จพระนเรศวรพระนางสุพรรณกัลยาพระเอกาทศรสวัดหลังนี้ประวัติความเป็นมานะครับ พระนเรศวรสร้างหลังจากเสร็จยุทธหัตถีนะครับ และทราบว่าพระนางสุพรรณกัลยาสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ก็สร้างถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เราเดินเข้ามาหน้าทางเข้าพระอุโบสถหลังเก่านะครับ นี่เป็นพระอุโบสถหลังเก่า ก็มีเสมาเป็นหลักศิลานะครับ เป็นหินทราย หลักหินทรายโบราณนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาสร้างมาแล้วไม่น้อยกว่า 500 ปีนะฮะ มีหลวงพ่อดำนะครับ พระหลวงพ่อดำเป็นองค์พระประธานในพระอุโบสถหลังเก่านะครับ เป็นที่เคารพสักการะบูชา มีคนมาแก้บนบนบานศาลกล่าวไว้ก็นะครับ สมปรารถนาก็มาแก้บนกันนะครับนี่ฮะหลวงพ่อดำเป็นพระปางมารวิชัยนะครับ อายุเป็นพันปีสง่านะครับ ในพระอุโบสถร่มเย็นมากครับ เนื่องจากว่าเป็นอิฐเก่านะครับ เป็นอิฐเก่า ก็บูรณะแบบคงสภาพเดิมไว้ได้ดีมาก เป็นภายนอก มีโอกาสมาเที่ยวชมและสักการะขอพรจากหลวงพ่อดำนะครับอำเภอสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีได้ครับ ขอบคุณครับ